ค่ะ เอามือลงก่อน I เฮ้ย นี่มาโอ้ย เฮ้ย I ค่ะ I I I โอเค เอา I เออเอาไม่ถึงต่อไป
ขอยาก
เอายากๆ she เอามือลงก่อน she ให้เรานนทการมา
ๆครูไม่มาทางนี้เหรอ
ได้ได้ได้เดี๋ยวมองทางนู้นละ she
ขอแดนได้ไหม
เฮ้ย ได้เหรอ โอ้โห ต่อไปมือจับหู ยากๆเลย we เฮ้ย เราเราเรา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่เอาใหม่เอาใหม่ มือจับหู we เอามือลงเอามือลงก่อน we ครูว่าเราอะ we อยู่ไหน we เฮ้ย ถูกไหม ถูกค่ะ ต่อไป มือจับหู they เฮ้ย เราค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยถูกด้วย ต่อไป มือจับหู you ค่ะ เฮ้ย ข้างหลังสุดค่ะ โอ้ย ใจเย็นใจเย็น เออ เดี๋ยวมีหลายรอบ เดี๋ยวมีหลายรอบ อย่างอน you เอาละคำสุดท้ายใครอ่านออก he ได้ออกเลยหนูเลย ตัวเล็กอ่ะเอานี่อ่ะนนทการออกยัง ออกแล้วให้ตัวเล็ก he เรียกว่าตัวเล็ก อ่า ใครออกแล้วไม่ให้ออกแล้วนะ เออ อ้าว พร้อม แต่ยกเล่นได้ เออ ดูที่จะไวไหม มือจับหู I นะคะ คู่กับ possessive adjectives คือคำแสดงความเป็นเจ้าของ I คู่กับอะไร my ใครพูด my ก่อน เราค่ะ หนูลุกเลยลูก my ลุ้นค่ะ หาเจอไหมคำว่า my อยู่ไหน อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ เฮ้ย ถูก เอาจะแปะถึงไหม ป้าบ <laughs> อ่า อะไรอะไรหนึ่งตอง เอ้ยโอ้เอาขึ้นไปขึ้นไปเอาไม้ เอาต่อไป มือจับหู she คู่กับอะไร เฮ้อนนทการตอบได้แต่ให้คนอื่นบ้าง มือจับหูไม่เอา she คู่กับเฮ้อเอาใหม่ she คู่กับ กิตติโชคมา เออ เออ จะได้ไหมเฮอ กิตติโชคเฮอ ลุ้น
กิตติโชค
เฮอ
กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาอันไหน
เฮอ เอาขอตัวช่วย เอาขอตัวช่วยเรามา เอาตัวช่วยตัวช่วยเฮอ กิตติโชคดูไว้ ไม่ไม่ใช่ครับผมเออขอตัวตัวช่ ด้วย เราเราข้างหลังสุดเราข้างหลังสุด สองคนนี้ดูก่อนกิติโชคกับเราดูก่อนเฮอตัวไหน ยังไม่ได้ยังไม่ใช่ ใครเราเราเรา กิติโชคดูไว้ เฮอ เออโอเค เอาจำให้ได้นะ ชีคู่กับ เฮอไม่เป็นไร ทั้งหมดอ่านพร้อมกันใหม่ I คู่กับ my she คู่กับ her ไม่งงนะคำต่อไป we คู่กับ ผิด we คู่กับ ออกยังยังมาเลยลูก we คู่กับ our ลุ้นครับ เฮ้ย ถูกไหมถูก ต่อไป they คู่กับอะไร เด เอาใหม่มือจับหู they คู่กับ ดูไม่ทัน They คู่กับ They คู่กับ โอ้โหเราแล้วแหละเราได้ออกยังอ่ามามา เอ้ยถูกด้วยอ้าวอยู่ข้างล่างนี้ อ่าแปะแน่นๆเลยต่อไป เด็กๆยูคู่กับอะไร ยัวยัวค่ะโหสุดยอด ชัดเจนมาก ใช่ค่ะต่อไป ฮีคู่กับอะไร หนูค่ะหนูเออ อ่านี่ก่อนอ่านี่ก่อน เย่โอเคเอาเดี๋ยวรอบสอง รอบนี้ รอบนี้ยากกว่าเดิมครูจะผสม